ตัวอย่างนี้นะครับ ลองดูการต่อ Input กับ Output กับไมโครคอนโทรลเลอร์ของเรานะฮะสมมติว่าเรามีบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์นะฮะตัวประมวลผลเนี่ยนะฮะอาจจะเป็น Raspberrypi Pico ตัวนี้นะครับที่เรากำลังใช้อยู่นะครับ ลองให้ Input เป็นสวิตช์ครับ คราวนี้เราจะลองเขียนโปรแกรมนะครับ ถ้ากดสวิตช์ปั๊บเกิดเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นนะตัวอย่างเช่นว่าถ้ากดสวิตช์ปั๊บให้หลอด LED สว่าง นะฮะเพราะฉะนั้นการเขียนโปรแกรมลักษณะนี้นะฮะ จะต้องตรวจจับว่าสวิตช์กดจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นการอ่านค่า Input จากสวิตช์เข้ามานี้นะครับจะเป็นการอ่านค่าทางดิจิตอลว่าเป็น 0 หรือเป็น 1 นะฮะซึ่งการต่อสวิตช์เนี่ยก็มีการต่อด้วยกันหลายรูปแบบ นะฮะเพราะนั้นเนี่ย ในการเขียนโปรแกรมจะต้องกำหนดว่า ให้โปรแกรมนั้นนะครับตรวจสอบการกดสวิตช์ ถ้ามีการกดสวิตช์จริงให้หลอด LED สว่าง นะฮะโดยที่โปรแกรมวนลูปตรวจสอบตลอดเวลาเลยนะฮะในการออกแบบอัลกอริทึมอาจจะเริ่มต้นแบบนี้ได้ครับเริ่มต้นนะครับ วนลูปตรวจสอบครับตรวจสอบว่าสวิตช์กดหรือเปล่า ถ้าสวิตช์ไม่กด นะหรือการกดสวิตช์เป็นเท็จก็วนลูปตรวจสอบอยู่แบบนั้นนะครับ แต่ถ้าเมื่อไรมีการกดสวิตช์จริง นะครับก็ให้ไปทำงานตามที่เรากำหนดซึ่งการทำงานนี้คือให้หลอด LED สว่าง นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องต่อวงจรสวิตช์นะฮะให้การกดหรือไม่กดเนี่ยให้ค่าข้อมูลออกมาเป็นดิจิตอล นะฮะคราวนี้ถ้าเราออกแบบ flowchart แบบนี้นะครับ โปรแกรมของเราเนี่ย จะต้องวนลูปครับวนลูปคอยเช็คการกดสวิตช์ ถ้ากดสวิตช์จริง LED สว่างนะฮะคือส่งข้อมูลออกไปทาง Output ถ้ากดสวิตช์เป็นเท็จหรือไม่กดนะครับก็วนลูป ตรวจสอบตลอดเวลา นะฮะคราวนี้ลองดูนะครับว่าถ้าเราจะต่ออุปกรณ์ Input กับ Output เนี่ยนะฮะเราสามารถต่อกับพอร์ตดิจิตอลของไมโครคอนโทรลเลอร์ได้เลย นะถ้าหยิบบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ Raspberrypi ตัวนี้ออกมานะครับอาจจะบอกว่า สวิตช์ Input นี้นะครับต่อกับขา GPIO 14 ก็ได้ครับ ส่วน Output นะครับหลอด LED จะต่อกับ GPIO 15 นะฮะเพราะนั้นเนี่ย เราจะต้องเขียนโปรแกรมกำหนดนะครับ ให้ขา 14 เป็น Input ขา 15 เป็น Output นะครับลองดูนะครับว่าเราจะออกแบบยังไงนะครับคราวนี้ถ้าต่อวงจรต่อแบบนี้ก็ได้ครับ นะโดยการต่อวงจรแบบนี้นะครับ Output ขา 15 มีตัวต้านทานนะครับมาต่อเพื่อลดค่ากระแสไฟฟ้าที่จ่ายเข้า LED ส่วนขา 14 นะฮะที่จะใช้เป็น input นะครับ เราจะโปรแกรมให้ขา 14 นะครับ เป็น input แล้วก็มีการต่อ register ภายในเนี่ยนะครับต่อ register ภายในเป็นแบบ pull down คำว่า pull down หมายความว่าถ้าไม่กดสวิตช์ตรงนี้ก็จะเป็น logic 0 แต่ถ้ามีกดสวิตช์นะฮะจะให้เป็น logic 1 ก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ ต่อสวิตช์นี้นะครับกับแหล่งจ่ายไฟของไมโครคอนโทรลเลอร์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากดสวิตช์ปั๊บแหล่งจ่ายไฟจากไมโครคอนโทรลเลอร์ก็วิ่งเข้าทางขา input และมีตัวต้านทานต่อ pull down อยู่ทำให้ตรงนี้รับเป็น logic 1แต่ถ้าไม่กดปั๊บตัวต้านทาน pull down ก็ทำให้ ขานี้มีค่าเป็น0นะครับ เพราะนั้นเนี่ยตัวนี้อาจจะบอกง่ายๆว่า ถ้าไม่กดเป็น logic 0ถ้ากดเป็น logic 1นะฮะคราวนี้ในการเขียนโปรแกรมก็เริ่มต้นแบบนี้เลยนะครับ เริ่มต้นโดยกำหนดขานะครับ เลือกใช้ โมดูล machine นะครับกำหนดขานะครับ แล้วก็utime หน่วงเวลานะครับกำหนดให้ LED ต่อกับขา 15 เป็น output นะครับ ส่วนสวิตช์กดนะฮะต่อกับขา 14 นะครับ และโปรแกรมให้เป็น Input เห็นไหมฮะ พอโปรแกรมให้เป็น Input ปั๊บเนี่ยกำหนดด้วยนะครับว่าให้มีตัวต้านทานต่อ pull down อยู่คำว่าต่อ pull down ก็ที่ผมกล่าวไว้เมื่อกี้นะฮะว่าถ้าไม่กดเป็น logic 0นะฮะถ้ากดเป็น logic 1เพราะกระแสไฟฟ้าจากนี้จะวิ่งเข้ามา จากนั้นนะครับเขียนโปรแกรมวนลูปตลอดเวลาครับ ให้เป็น while true นะฮะวนลูปตลอดเวลาคอยเช็คการกดสวิตช์นะฮะ โดยการเช็คการกดสวิตช์ก็ต้องใช้คำสั่ง if ครับ if ถ้ามีการกดเป็น logic 1นะฮะก็ให้ทำคำสั่งตามมา เพราะฉะนั้นเขียนโปรแกรมแบบนี้ได้เลยครับ if นะครับ อ่านค่ามา button value นะฮะ button value ตรงนี้นะครับ คืออ่านค่าเข้ามาครับ button ต่ออยู่กับขา 14 อ่านค่าเข้ามา ถ้ามีการกดเป็น logic 1 จริงนะครับ ถ้ามีการกดเป็น 1 จริงนะครับทำคำสั่งตามมาคำสั่งที่ตามมาตรงนี้นะครับ คือให้ LED สว่างหน่วงเวลาไปครึ่งวินาทีแล้วดับครับ แล้วก็แสดงผลการกดนั้นนะครับ ออกมาทาง terminal ของคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างการเขียนโปรแกรมง่ายๆนะครับ เดี๋ยวลองดูวิธีการเขียนโปรแกรมอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวอย่างนี้จะปรับโปรแกรมนะครับ เอาโปรแกรมที่ผ่านมาปรับปรุงให้ดูดีขึ้นให้น่าตื่นเต้นมากขึ้นนะครับ โปรแกรมเหมือนเดิมครับนะฮะอันนี้ผมจะเขียนโดยใช้Thonny นะครับ LED ต่อกับขา 15 นะฮะสวิตช์กดต่อกับขา 14 แล้วก็วนลูปตลอดเวลานะฮะ คอยเช็คว่าสวิตช์กดหรือเปล่า ถ้าสวิตช์กดจริงนะครับอันนี้colon นะฮะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้กระพริบ 5 ครั้งเคาะ enter พอเคาะ enter มาปั๊บ ตามรูปแบบของ Python นะฮะ cursor จะมารออยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้เป็นการจัดกลุ่มของบล็อกคำสั่งที่ตามมานะครับ ถ้ามีการกดสวิตช์จริง ให้กระพริบ 5 ครั้ง ไม่ใช่เรื่องยากครับ ก็ for นะใช้คำสั่ง for ในการวนซ้ำในการนับนะฮะ for i in นะครับ range นะครับทำซ้ำ5ครั้ง นะฮะทำซ้ำ5ครั้ง โอเคนะครับ แล้วก็ colon นะฮะตามรูปแบบภาษา Python นะทำอะไรครับบล็อกคำสั่งที่ตามมาตรงนี้นะครับ ให้ LED กระพริบก็ LED นะครับ dot นะฮะส่งข้อมูลออกไป value นะฮะส่งข้อมูล logic 1 ออกไป นะฮะจากนั้นครับหน่วงเวลาไป 0.2 วินาที นะฮะ sleep นะครับ 0.2 วินาที นะครับ แล้วก็ให้ LED ดับ นะฮะ ให้ LED ดับนะครับ ส่ง logic 0 ออกไป นะฮะ จากนั้นครับหน่วงเวลาไป 0.2 วินาทีเหมือนเดิมนะฮะ sleep นะครับ 0.2 วินาที นะครับเคาะ enter ครับ โปรแกรมเราก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ คราวนี้ลองรันโปรแกรมครับ คลิก run นะฮะ คลิก run ออกมาปั๊บ นะครับ ระบบก็จะ ทำงานทันทีเลยนะฮะ พอรันโปรแกรมปั๊บระบบก็จะทำงานนะครับ เพราะนั้นเราก็จะเห็นว่าถ้ารันโปรแกรมนะฮะ โปรแกรมเราก็จะถูกกำหนดเข้าไปในบอร์ด Raspberrypi แล้วนะฮะ LED ก็จะกระพริบนะกดสวิตช์ครั้งหนึ่งก็จะกระพริบ 5 ครั้งนะฮะตามที่เห็นตามนี้เลยนะครับ